สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ของคุณครูแม่เหมียวนะคะ ทักทายตอนเสาร์วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 นะคะ อากาศสดชื่นเย็นสบาย มื้อเช้านี่ฝนตกแห้งแห้งค่ะ เมืองสกลนคร แห้งมากๆเลยนะคะ จนคิดว่าจะไปโรงเรียนบ่ได้ก็เพิ่งหยุดเพิ่งเซา ด้านหลังฉากก็ถูกตัดต้นลำไยนะคะ ข้างบนนะคะ อาจจะเป็นแปลนโอ้ยฉากไอ้ต้นนี้คู่สิงามบ่นอบัดนะคะ ตัดออกไปเพราะว่ามันครึ้มยุงหลายนะคะ ยุงหลายหลายค่ะเนาะ บ้านเพิ่นผัดทั้งข้างๆเป็นสวนนะคะหกๆนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้มันยุงหลายเฮาเพิ่นบ่ตัดเฮาก็เลยตัดของเฮาซะนะคะ เอาชุ่มฉ่ำหัวใจเมื่อคืนนี่ไปเบิ่งไลฟ์สดของน้องฮักแพงเพิ่นฮ้องเพลงอุ้ย อยากจะบอกเลยว่าเป็นเพลงโปรดของคุณครูสมัยตะกี้นะ ที่สิริพรอำไพพงษ์เพิ่นฮ้องเพลงเพลงปริญญาใจครูมากมากนะคะ เสียงเคยเอาไปฮ้องในงานคาราโอเกะ ห่วยได้ติปหลายๆในเพลงนี้ครูสมัยครูเป็นครูฮ้องเพลงนะฮ้องเพลงอันคาราโอเกะนะ เพลงนี้ไปฮ้องไปปุ๊บเพลงปริญญาใจใหม่ๆเสียงมันคล้ายๆกันเนาะอุ้ยได้ติปหลายเด้อค่ะมื้อนั้นก็ยังเป็นที่จดจำของคุณครูอยู่เป็นเพลงมักเพลงโปรดนะคะฮักแพงกะฮ้องได้ม่วนนะคะถึกใจในสไตล์ของเพิ่นนะคะ คุณครูก็บ่ได้ฮ้องม่วนหรอกแต่ว่าก็เป็นเพลงโปรดเป็นเพลงที่คล้ายๆประมาณว่า เว้าถึงคนเฮาฮักเฮาแพงน่ะเพิ่นจะเป็นแบบใดเฮาก็หยังเกาะเฮาก็ฮักเพิ่นคือเก่า เพราะฉะนั้นบ่แปลกใจที่พ่อๆแม่ๆ FC ของน้องฮักแพงว่าฮักแพงสิฮ้องม่วนบ่ม่วนหน้าตาแบบใด ลักษณะแบบใดทุกคนก็คือฮักกับแพงนะคะก็เลยเห็นเพลงนี้เพิ่นฮ้องแล้วก็
โลละ20 บาทกันเลยครับราคาเดียวกันเลยครับนั่นยังไงครับมาเลือกกันเบิ่งครับ
ยุคนั้นเพิ่นบ่ทันได้เกิดดอกครูว่านะฮักแพงฮ้องเพลงนี้
คาเบอร์สวยครับมาเลือกขายกันราคาสิครับทุเรียนหมอนทองครับ
คือสิบ่ทันได้เกิดป๊าด ผู้ใดว่าขายทุเรียนนี่นะเป็นผลไม้ที่ครูบ่ทันเคยกินแล้วก็กินบ่ได้นะคะ
เอามาเลือกขายเมื่อนี้เมื่อเดียวกันเลยครับ โลละ 20 บาทกันเลยครับ
กินบ่ได้เลยนะคะบอกว่าบ่รู้จักของแซ่บแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเหม็นแฮงเหม็น
ทุเรียนครับทุเรียนมาแล้วครับ ทุเรียนหมอนทองครับ
เมื่อวานพาคุณยายไปหาหมอกับเหม็นทุเรียนก็เจ้าของก็สิป่วยพอฮอดคน
ทุเรียนหมอนทองครับสุกหอมหวานกำลังดีครับ แก่ๆกันเลยครับเนื้อเหลืองกันเลยครับตัวบางๆครับเอามาเบอร์สวยกันเลยครับมาเลือกขายกันราคาถูกครับ
ป่วย นะคะ เตรียมตัวไปโรงเรียนแต่งตัวเต็มยศเด้อนี่วันนี้เป็นคุณครู
ราคาพิเศษกันเลยครับ โลละ 20 บาทกันเลยครับราคาเดียวกันเลยครับนั่นยังไงครับมาเลือกกันเบิ่งครับ
หลายๆคนเพิ่นถามว่าเป็นครูอีหยัง <laughs> เป็นครูอีหลีบ่ก็มีนะเคยถามว่าเป็นครูอีหลีเป็นครูอัตราจ้างเป็นครูหยังบ่ก็เป็นคุณครูจริงๆเนี่ยแหละค่ะคุณครูแม่เหมียวนี่
มาเบอร์สวยครับมาเลือกขายกันราคาถูกครับทุเรียนหมอนทองครับ เอามาเลือกขายเมื่อนี้เมื่อเดียวกันเลยครับ โลละ 20 บาทกันเลยครับ
ทำงานรับราชการเป็นคุณครูมา
ทุเรียนครับทุเรียนมาแล้วครับ
32 ปีนะคะปีนี้ 32 ปี
ทุเรียนหมอนทองครับ
เดี๋ยวจะเดือนกรกฎาคมนี่ก็สิได้ 33 ปีป๊าดอายุราชการ
ทุเรียนหมอนทองครับสุกหอมหวานกำลังดีครับ แก่กันเลยครับเนื้อเหลือง
เยอะแยะนะคะ เงินเดือนก็เต็มขันได้2 ปีเลยค่ะ เป็นผู้เก่งเป็นผู้ไข่เน่เลยค่ะ เงินเดือนก็เลยเต็มขันแล้วนะคะก็เฮ็ดผลงานวิชาการอยู่นะคะก็รอเบิ่งว่าสิหมานสิได้บ่นะคะก็รอวันเกษียณอีก5 ปีจังสิเกษียณนะคะ ปลายเดือนนี้ก็สิครบอายุ55 ปีว้ายังแปลงแสง <laughs> ยังแปลงแสงเพราะว่าเป็นหยังจังเว้าแบบนั้น เพราะว่าบางคนบ่คิดว่าเป็นคุณครูคือสิมาเบิ่งหมอหลอกหมอลำจริงๆก็เพิ่งมาเบิ่งได้ บ่กี่ปีนะคะ 2 ปีเข้าปีที่ 3 ตอนที่อุ๋งอิ๋งมา เพราะว่ามันเป็นช่วงของโควิด คุณครูอยู่บ้าน อยู่บ้านสอนออนไลน์ แม่นบ่ มีเวลาอยู่กับโทรศัพท์นี่ค่อนข้างนาน สอนนักเรียนแล้ว เฮาก็บ่ได้ไปโรงเรียน ก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะ หมู่พอเรากลับมาบ้านเพิ่นเบิ่งหมอลำ เอาก็เลยเหลียวเบิ่งนำเพิ่น เอ้า คือม่วนแท้ แล้วก็เห็นเด็กน้อยคนหนึ่งมา แล้วก็คือจั่งเสียงดีซี้นะคะ เฮาก็เลยแบบคล้ายๆว่าวิถีชีวิต ณ เวลานั้นคือออกจากบ้านก็บ่ได้ ไปไสก็บ่ได้ ก็เลยอยู่กับโทรศัพท์เป็นหลัก ก็เลยได้เข้ามาสู่วงการหมอลำ เข้ามาแล้วก็ออกยากนะคะ เห็นศิลปินเด็กน้อยเด็กเล็กที่มีความฝันเจ้าของไต่เต้าไปจนกระทั่งโด่งดัง มักที่สุดคือความกตัญญูของเด็กน้อยที่มีต่อครอบครัวนะ เห็นอุ๋งอิ๋งมาคือความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ทำมาหากินเหน็ดเหนื่อยขนาดใดก็ต้องยังไปเปิดหมวก ยังไปฮ้องเพลงตามตลาดนัดแบบนี้นะคะ ก็เลยติดตามเพิ่นมา แล้วมาอีกคนหนึ่งก็คือน้องมานะ มานะเป็นคนสกลนคร ติดตามให้กำลังใจน้องมาโดยตลอด แม้กระทั่งถึงทุกวันนี้ ไปเฮือนไปซาน ไปเบิ่งวิถีชีวิตของเพิ่นในครอบครัวนะคะ ให้กำลังใจมาจนกระทั่งเพิ่นทุกมื้อนี้เพิ่นก็โด่งดัง ฐานะดีขึ้น แล้วก็ความเป็นอยู่เพิ่นดี แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเพิ่นก็เว้าง่ายคือไปได้ดีโดยตัวเพิ่นนะคะ ความกตัญญูก็เป็นหลักนะคะ ครูก็ไปให้กำลังใจ หลายๆคนบอกว่าฮู้จักครูแมวเหมียวก็ผ่านโซเชียล เห็นคุณครูเว้าเรื่องมานะ เว้าเรื่องอุ๋งอิ๋งจั่งซี้นะคะ ก็ดีใจที่ทุกคนฮู้จักคุณครู มาต่อมาก็มาเห็นโซเฟีย โซเฟียนี่เห็นเพิ่นตั้งแต่เพิ่นออกรายการไมค์ทองคำนะคะ มักแพงนะคะ อันนี้ก็เป็นคนพิเศษอีกผู้หนึ่งนะคะ ติดตามให้กำลังใจมาโดยตลอด จนกระทั่งเพิ่นเข้ามาสู่วง ก็ยังติดต่อติดตามให้กำลังใจซุมื้อซุมื้อนะคะ ต่อมาอีกก็คือมาน้องฮักแพง น้องฮักแพงนี่เบิ่งตั้งแต่มื้อแรกที่บอสโจไปรับเพิ่นอยู่บ้าน ฮ้องเพลงหมอลำ หมอลำแน่ละ แล่นไก่แล่นสวดๆอยู่หั่นนะค่ะ จนกระทั่งทุกมื้อนี้ด้วยความฮักความแพงคือกันนะคะ สุดท้ายก็มาอีก น้องเอกชนวรินทร์ ผู้บ่าวน้อยอีกผู้หนึ่งนะคะ ที่คุณครูก็ถือว่าเพิ่นก็ต่อสู้ชีวิตเช่นเดียวกันนะคะ เว้าให้ฟังเนาะค่ะ ต่อสู้ชีวิตกันไปฮ้องเพลง ไปตามฝันเจ้าของนะคะ ล้มลุกคลุกคลานไปนะคะ สักมื้อหนึ่งก็สิเป็นโอกาสของน้องเอกชนวรินทร์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นทุกคนก็คือมาตามฝันเจ้าของ คุณครูก็ให้กำลังใจเท่าที่ให้กำลังใจได้ กำลังจะปิดวงก็เริ่มอวดมาลงมาลัยกัน แต่ว่าก็บ่ให้หยังก็ บ่ให้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ บุญวาสนาของแต่ละคนบ่เท่ากันนะคะ บุญวาสนาของเฮามันอาจจะบ่ทันทันหมู่ เฮาก็ต้องพยายามฝึกฝนตนเอง แต่เชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ใด ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ คุณครูแม่เหมียวก็ให้กำลังใจนะคะ เว้าม่วนๆทุกมื้อทุกมื้อ หลายคนบอกว่าคุณครูหายไป บ่ได้หายไปไสดอกนะคะ ภารกิจค่อนข้างหลาย เปิดเทอมใหม่ แล้วก็คุณยายบ่ค่อยแข็งแรงนะคะ คุณยายบ่ค่อยแข็งแรง ก็เลยดูแลเพิ่นนะคะ เวลาว่างที่จะมาเว้าคลิปเว้าหยัง มันก็เลย บางทีมันต้องใช้สมาธิ เพราะคุณครูเว้าบ่มีสคริปต์นะคะ แต่ว่าเฮาเห็นหยังเฮาดีใจ โอ้ย ดีใจกับเพชรจ้านะคะ เพชรจ้า ที่เอาคะแนนมาอวยนะคะ มาอวดนะคะ เฮาก็ต้องอวยเพิ่นแหน่จักหน่อยว่าเพิ่นเก่งนะคะ เพิ่นเก่ง ได้เกรด 4 ทุกวิชา ต้องพยายามต่อไป ความขยันเท่านั้น จึงจะเฮ็ดให้เฮาประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าก็เทื่อหน้าให้เบอร์เลขประจำตัวกับชื่อไว้แหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ย้านผู้บ่หวังดีกับเฮา เพิ่นเอาไปเฮ็ดมิดีมิร้าย เพราะว่าเลขประจำตัวนักเรียนนี่คือเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยที่เขาเจ้ามาเบิ่งออนไลน์ มาเห็นมาหยังสิ อาจสิไปเฮ็ดในสิ่งที่บ่ดีงามนะคะ จริงๆ เรื่องการเรียนนี่คุณครูให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะครูเชื่อว่าการศึกษาพัฒนาคนพัฒนาชาตินะคะ คุณครูนี่เป็นคนตั้งใจเรียน เรียนดี ถ่ายทอดวิชาความเป็นคนเก่งสู่ลูกสู่หลานนะ ลูกสาวก็เรียนเก่งนะ ดอกเตอร์สายหมอกนะ ตัวคุณครูเองก็แสดงศักยภาพให้เห็นนะ เรียนปริญญาตรี ปริญญาโท โดยเฉพาะปริญญาโทนี่ เว้าให้ฟังได้ขี้โม้ขี้คุยได้จักหน่อย ครูได้ มันสิบ่มีอะหยังก็เกียรตินิยม แต่ครูได้การเรียนเป็น excellent คือยอดเยี่ยม ผ่านยอดเยี่ยมละ ต้องบอกให้ฟังว่าได้เกรด 4 ทุกวิชาที่เรียนระดับปริญญาโทค่ะ <laughs> โอ้ย สร้างว่านะคะ นี่คือความจริงนะคะ ลูกสาวของคุณครูก็ ม.1 ป.1 ฮอด ม.6 นี่ก็คือได้เกรดเฉลี่ย 4.0 คือเกรด 4 ทุกวิชาทุกเทอม แล้วก็มาเรียนปริญญาตรีก็ได้เกียรตินิยมอันดับ 2 นะคะ ขาดอยู่ .01 คะแนนจั่งสิได้อันดับ 1 ของมหาลัยขอนแก่น แล้วก็มาเรียนของมหาลัยมหิดลระดับปริญญาโทปริญญาเอกก็ได้ excellent ผ่านจบเรียบร้อย อวยให้เห็นว่าความตั้งใจ ความมุ่งมั่น ความพยายาม มันทำให้เฮาประสบความสำเร็จ แล้วก็ชื่นใจชื่นชม สามารถเว้าได้เต็มปากว่าเฮาเป็นคนเรียนหนังสือเก่ง มีความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคคลอื่นได้แบบนี้นะคะ บางคนว่าเป็นหยังคุณครูคือเว้าดีนั่นดีแท้ เพราะว่าพื้นฐานของการเป็นนักเรียนนักศึกษา แล้วก็การครองตนครองคนครองงานยอดเยี่ยมนะคะ ก็เลยเว้าให้ฟังนะคะ อยากจะให้เด็กน้อยเด็กเล็กหรือศิลปินทุกคนมีความตั้งใจ เพราะฉะนั้นให้ยึดถือไว้เสมอว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็อย่าลืมจุดยืนที่ไปที่มาของเจ้าของ เฮาประสบความสำเร็จวันนี้ มีไผแน่ผลักดันเฮา มีทางทีมงานของทีมบริหาร มีครอบครัว มีมิตรรักแฟนเพลง มี FC นะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ
ลืมอะไรลืมได้ อย่าลื ลืมผู้มีพระคุณ ลืมคนที่เคยเกื้อหนุน แม่พ่อท่านเลี้ยงดูมา การร่ำการเรียนอย่าลืมตำรับตำรา ลืมครูผู้สอนวิชา นั่นนาเขาว่าไม่ดี เมื่อก่อนทุกยากชีวิตลำบากเพียงใด มีคนคอยหยิบยื่นให้ ต่อใน ชะตาชีวิตยามที่หิวโหย น้อยนิดก็คิดว่าดี เมื่อยามกินอิ่มกินพี อย่าลืมคนหลัง ยังคอย ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินหลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอยอย่าด่วนคิดโดดหอคอยใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูกทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าพลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินหลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอยอย่าด่วนคิดโดดหอคอยใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูกทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร